พรครับ เราก็มั่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่า เราน่าจะแต่งงานกันสักที
แต่พรยังไม่พร้อมอะค่ะ งานที่เรือนชฎานางยังมีอะไรอีกตั้งหลายอย่าง พรยังไม่อยากแต่งตอนนี้ เนตรเข้าใจพรนะคะ
ผมเข้าใจครับ
พวกแกทุกคนต้องชดใช้
ฉันจะไม่ไหวกับเขาแล้วนะพัด
โถพร ยังไงเขาก็เป็นคู่หมั้นแกนะ แล้วอีกอย่างอ่ะเขาก็ไม่เห็นจะน่าเกลียดอะไรเลย
หน้าตาน่ะมันไม่เกี่ยวนะพัด แต่ใจฉันมันไม่ได้รักเขาจะแต่งงานกันได้ยังไง
แล้วไอ้คนที่ใจแกอยากได้อ่ะมันอยู่ให้เอาไหม ต้องมองความจริงหน่อยสิพร
แต่ฉันยังคิดถึงทันเขาทุกวันเลยนะพัด ถ้าวันนั้นฉันกับทันหนีไปด้วยกันฉันก็คงมีความสุขมากกว่านี้
ฉันสงสารแกนะพร แต่ความเป็นจริงก็คือทันเป็นคนทิ้งแกไป เพราะฉะนั้น แกก็เลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว อดีตก็คืออดีต แล้วตอนเนี้ย แกก็มีคู่หมั้นเป็นคุณราเมศแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนเลวอะไร แกควรเปิดใจได้แล้วนะ
ก็จริงของแก ขอบใจมากนะพัด
ไม่เป็นไรจ้ะ แค่นี้ก่อนนะ ทำแบบเนี้ย ระวังยายพรจะรู้พอดีนะคะ
ชมผมขนาดนี้ ก็ต้องให้รางวัลหน่อยสิ
แค่หอมเองเหรอคะ ขอ ชุดใหญ่กว่านี้ได้ไหม
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น